ปัจจุบันประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่แหล่งพลังงานมีจำกัด ดังนั้นแนวทางที่จะช่วยลดอัตราการเพิ่มความต้องการใช้พลังงานของประเทศ และให้ประเทศมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอ คือการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดทุกภาคส่วน รัฐบาลจึงให้นโยบายการอนุรักษ์พลังงานเป็นนโยบายสำคัญและเร่งด่วนที่ต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยกำหนดเป้าหมายลดระดับการใช้พลังงานต่อผลผลิตลงร้อยละยี่สิบห้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อเทียบกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระทรวงพลังงานเล็งเห็นว่ากลไกสำคัญที่จะทำให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานและเกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายนั้นจำเป็นต้องมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญในการประหยัดพลังงานนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนที่มีมากกว่า สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศจึงได้ผลักดันให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีเริ่มต้นการลดการใช้พลังงานผ่านการสื่อสารที่ว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้เกิดจากการเปลี่ยนมุมคิดการประหยัดพลังงานภายใต้สัญลักษณ์ลดวันนี้ชีวิตมีสุข เพื่อให้การรณรงค์และประชาสัมพันธ์การอนุรักษ์พลังงานในภาคประชาชนเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายและเกิดกระแสการประหยัดพลังงานอย่างจริงจังกระทรวงพลังงานจึงได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์การอนุรักษ์พลังงานในกลุ่มเยาวชน เพื่อให้เยาวชนไทยได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการประหยัดพลังงาน สร้างจิตสำนึกที่ดีในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างประหยัด และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมการอนุรักษ์พลังงาน จึงจัดให้มีการแข่งขันลดการใช้พลังงานครั้งสำคัญในสถานศึกษากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งทั่วประเทศ ภายใต้โครงการพลังคิดสะกิดโลก การแข่งขันลดใช้พลังงานแบ่งการดำเนินกิจกรรมเป็น หก ภาค เพื่อให้เกิดกระแสการลดใช้พลังงานในวงกว้าง และได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ระดับ ประกอบด้วย ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สถานศึกษาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประเทศ จะได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ พร้อมทุนสนับสนุนการศึกษา สอง ล้านบาท การแข่งขันลดใช้พลังงานในสถานศึกษาครั้งนี้จะสำเร็จได้จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากสถานศึกษาในประเทศเป็นสำคัญและจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการช่วยผลักดันกิจกรรมนี้ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในเมื่อพลังงานเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนแต่การศึกษาก็เป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศดังนั้นการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนในด้านพลังงานจึงต้องใช้การศึกษาเป็นกลไกสำคัญเยาวชนที่มีความรู้ความเข้าใจและมีจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์พลังงานจึงเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าที่จะช่วยพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานอย่างยั่งยืนให้กับประเทศต่อไป รวมพลังเยาวชนไทยลดการใช้พลังงาน